สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีในมื้อหนาวๆเนาะจ้ามื้อนี้หิมะตกจ้า หลังจากบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีจ้า หิมะตกก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าว่าอากาศมันเป็นจั่งใดเนาะจ้าช่วงนี้ ตอนนี้ทางอเมริกาเนาะจ้าก็เป็นฤดูหนาวเนาะจ้าปกติแล้วหิมะก็สิตกตั้งแต่เดือนธันวาพู้นล่ะจ้าแต่ว่าปีนี้ตกช้าแรง นี่มกราแล้วเพิ่งตกเนาะจ้า เบิ่งสองสามมื้อก่อนหิมะสิตกพี่น้องหนาวหนาว ทั้งฝน ฝนก็ฝน หนาวก็หนาวจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นี่อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาจักหน่อยหิมะก็ตกจ้า แต่ว่าพอหิมะตกแล้วเนาะจ้าถนนหนทางก็ลื่น มื้อนี้เด็กน้อยก็เลยหยุดโรงเรียนจ้า โรงเรียนสั่งปิด ปิดมื้อหนึ่งเพราะว่าการเดินทางสำหรับเด็กน้อยลางคนเนาะจ้าที่ ไปโรงเรียนนี่มันก็ลำบากผู้ปกครองนำเนาะจ้าเขาเจ้าก็เลยสั่งหยุด มื้อนี้ก็เลยสิช่วยแม่กวาดหิมะจ้า สำหรับการกวาดหิมะนี่ก็กวาดแค่ตรงทางเดินนะจ้าพี่น้อง ตรงนี้ทางเข้าไปในบ้านแล้วก็ตรง อ่าทางขับรถเข้ามาเนาะจ้า ตรงนี้ต้องกวาดเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่ส่งจดหมายเข้ามาถึงนี่นะจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาเมินเขาล้มนี่ มันก็เป็นความรับผิดชอบของเจ้าของบ้านเนาะจ้าก็เลยต้องกวาดให้เป็นทางให้เขาย่างเอาจดหมายไปส่งอยู่กล่องจดหมายจ้า หิมะแบบนี้พี่น้องเวลามันตกมามันก็สิเป็นเป็นคล้ายๆฝุ่นเนาะจ้ะเบาๆกวาดก็บ่ลำบากปานใดจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกสักสองสามมื้อไปอากาศเริ่มอุ่นนี่มันก็เริ่มละลายก็สิกลายเป็นแบบ ถ้าบ้านเราก็สิบ่คล้ายๆ Slurpee น่ะจ้ะพี่น้องมันก็หนักแต่ว่านี่กวาดสำบายจ้ะกวาดง่ายๆกวาดออกจากทางซื่อๆเนาะจ้ะ บางคนบางบ้านเขาเจ้าก็สิมีเกลือมาโรยนำทางแต่ว่านี่ก็สิโรยตรงแค่อ่าตรงขอบๆทางเข้าบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเหลียวเดี๋ยวมันละลายไปแล้วแล้วมันเป็นน้ำแข็งมันก็สิมื่นเนาะจ้ะมื่นทางย่างเรา อันนี้ก็ ก็สิกวาดไปผู้น้อยๆก็สิกวาดจ้าจักแม่นกวาดหรือมันเล่นจ้ะส่วนมากก็สิเล่นล่ะจ้ะตามประสาเด็กน้อยเนาะ เวลาหิมะตกแบบนี้พี่น้องมันก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดจ้ะบ่แม่นแบบหนาวเย็นเนาะจ้ะอันนี้หนาวก็หนาวปกติแบบใส่เสื้อผ้าก็อุ่นเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าก่อนหิมะตกสักสองสามมื้อนี่เย็นแบบ เย็นเย็นพี่น้องเย็นเข้ากระดูกเลยฝนก็มีอีกต่างหาก ปีนี้เป็นฤดูหนาวที่แบบฝนหลายที่สุดเลยจ้ะฝนหลายกว่าหิมะนี่เพิ่งมีหิมะตอนนี้ล่ะจ้ะ แต่สมัยแต่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องก่อนสิมาอยู่เมืองนอกเนาะ คิดเห็นหิมะนี่โอ้ยคือสิเป็นตางามคือสิเป็นตาม่วนสิเล่นคักๆเลย บัดพอมาอยู่อีหลีแล้วพี่น้อง มันแบบ มันมันเคยชินแล้วนะจ๊ะพี่น้องบ่ค่อยอยากเล่นปานใดจ้า เพราะว่ารู้เลยว่าเวลาเราขับรถไปไสมาไสนี่ถ้ามีหิมะถ้าเกิดว่าตกหลายหลายนี่ไปลำบากแรงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กน้อยนี่ตามประสาเด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้องหนาวปานใดก็ม่วนจ้า เวลาหิมะตกแบบนี้พี่น้องมันก็สิมีความงามอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามันตกใส่ต้นไม้แบบต้นไม้บ่มีใบนะจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นขาวๆอยู่นำต้นไม้ก็สิงามงามจ้า อันนี้เดี๋ยวขอตัวกวาดหิมะก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวกวาดแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเล่นอยู่สวนจ้า เพราะว่าผู้น้อยๆนี่ก็ตั้งท่าอยู่อยากไปเล่นอยู่สวนใกล้ๆบ้านนี่จ้า เดี๋ยวกวาดหิมะแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อจ้า ขอเวลาเคลียร์ทางเข้าบ้านแป๊บหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องหิมะที่กวาดก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็นผงเป็นผงๆขาวๆแล้วก็เบาๆนะจ้ามันก็เลยกวาดง่ายจ้าตอนช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกสักมื้อสองมื้ออากาศเริ่มอุ่นนี่ก็สิเริ่มเละเลยจ้า ตอนนี้เราก็เคลียร์ทางเข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่ละจ้ากวาดแล้วก็สิแบบนี้ก็พอ ขอแค่ให้รถเข้าง่ายออกง่ายเนาะจ้า ตอนนี้ก็หิมะก็ยังตกปรอยๆอยู่เพื่อนบ้านก็เริ่มกวาดหิมะแล้วจ้า พอเราแล้วแล้วต่อไปก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสวนนะจ้า พาผู้น้อยๆนี่ไปเล่นหิมะ เดี๋ยวจั่งใดก็ตามมาเด้อจ้าพี่น้อง หิมะตกใหม่ๆแบบนี้นี่ก็ ถ้าเกิดว่าลากแบบนี้ลากสเลดแบบนี้พี่น้องไปง่ายง่ายไปสำบายเนาะจ้า บ่หนักเลยจ้าลากง่ายๆ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆก่อนที่สิเข้าหน้าหนาวเนาะจ้าก็สิรู้ว่านี่ก็คือทางอยู่แถวๆหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า ย่างไปประมาณห้านาทีก็สิถึงสวนสาธารณะตรงฝั่งตรงข้ามเนาะจ้าพี่น้อง ที่พาไปเล่นดู๋ๆ เดี๋ยวจั่งใดก็ตามมาจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเล่นกันจ้า ฮอดแล้วจ้าพี่น้องสวนสาธารณะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเนาะจ้าย่างมาประมาณห้านาที นี่ตกใหม่ๆนี่ก็สิขาวแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ปกติเด็กน้อยก็สิออกมาเล่นคือกันจ้าแต่ว่ามื้อนี้นี่รู้สึกว่าสิมาก่อนหมู่เลยเพราะว่า มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะจ้าอาจสิเป็นเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไปเฮ็ดงานนำเนาะจ้าเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนก็อาจสิหยุดอยู่บ้านกันออกมาบ่ได้จ้า เบิ่งปีก่อนนี่จ้ะพี่น้องหิมะเข้าหนักแรงเป็นพายุเลยจ้ะ อันนี้ย่างก็บ่ได้เลยหิมะสูงถึงแบบเลยหัวเข่าเลยจ้ะ แต่ว่านี่หิมะกำลังดีในช่วงนี้กำลังตก แบบนี้นี่เด็กน้อยก็เล่นม่วนจ้ะบ่หนาวกำลังอากาศกำลังดีจ้ะ หน้าหนาวฝั่งทางนี้นะจ๊ะพี่น้องเวลากลางเว็นแบบนี้นี่สิบ่ค่อยมีแสงตะเว็นเนาะจ้ะ หาแถถามหาแสงยากแรงจ้ะนานๆทีสิค่อยเห็น ถ้าเห็นก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโดยเฉพาะเวลาหิมะตกนี่เนาะจ้ะมันก็สิแสงสว่างจากหิมะก็สิสะท้อนไปก็สิเห็นแบบนี้ล่ะจ้ะ บ่รู้ว่าคนอื่นเป็นคือกันบ่เนาะจ้ะพี่น้อง มักมักเวลาหิมะตกแบบนี้แบบแนมไปทางใดมันก็สิขาวเงียบสงบดีแรงจ้ะ แนมไปก็เห็นแต่หิมะเนาะจ้ะ ขาวสะอาดไปเบิด
Good job.
Ready? All right.
Ready? Here we come, folks. Here we go. <laughs> Yeah.
Yay! We made it! หลังจากให้แม่ขี่นำรอบหนึ่งน่ะจ้ะพี่น้องบ่ไหวจ้ะแม่บ่ไหวเด้อจ้ะแต่ว่าลูกยังไหว ลูกก็ขอไปเล่นต่อจ้ะแม่ขอรอบเดียวพอบ๊ายบายจ้ะอารมณ์แบบขี่ roller coaster น่ะจ้ะพี่น้องบ่มักจ้ะแนวนี้แม่บ่มัก
หิมะตกพี่น้อง
แม่บ่ปลื้มจ้า เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้ Ready?
Ready? Okay. Ready? Here comes, here comes the great, hi folks, here comes the great mommy all by herself on a sled. Get ready to laugh. Oh, <laughs> here she comes. <laughs> That is so funny. Take a look at her face. <laughs> Look, look at her boot.
นี่ละจ้าพี่น้องชีวิตแม่บ้านในต่างแดนจ้าในวันหยุดแบบนี้นี่โดยเฉพาะมื้อหิมะตกแบบนี้ก็ต้องต้องพาลูกออกมาเล่นจ้า
เด็กน้อยก็อยากเล่นจ้ะพี่น้องมาคักหิมะ
มาเล่นข้างนอกเนาะจ้าแบบนี้ เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าโดยเฉพาะช่วงที่เข้าโรงเรียนใหม่ๆพี่น้องลูกป่วยดู๋ดู๋ป่วยทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้จ้าเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่บ่เคยให้เข้าแบบ
You ready? Karen ready? Yeah. Yeah?
preschool จักเทื่อเนาะจ้าให้ เข้าอนุบาลเลยก็ตอนตอนบ่ได้
How many?
เข้าโรงเรียนน่ะบ่ป่วยจักเทื่อจ้าแต่พอเข้าโรงเรียนนี่ทุกอาทิตย์เลยจ้าหลังจากนั้นก็เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันลูกด้วยการพาเขาออกมาเล่นข้างนอกดู๋ๆแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องเจ็บป่วยแหน่แต่ว่าก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเนาะจ้าทุกมื้อนี้นี่ก็อยู่ปสองแล้วก็ดีแหน่จักหน่อยนานๆทีป่วยเทื่อหนึ่งจ้า
It's too far or too close? มาเห็นกวางพี่น้อง Oh yeah. กวางอยู่พุ่นจ้ะ Okay, ready?
คือว่าเนาะจ้าพี่น้องพ่อแม่เวลาลูกบ่สำบายบ่ว่าอยู่ไสก็ตาม ลูกบ่สำบายมานี่พ่อแม่นี่ใจสิขาดเลยจ้า
Are you ready, Frog? You're funny. One, two, three.
Make sure you laugh.
Are you alright? <laughs> Okay, you alright? Thumb up?
Yeah.
นี่
ตอนนี้ก็เล่นได้ประมาณสามสิบกว่านาทีแล้วจ้ะพี่น้อง
เคน
หิมะก็ยังตกลงมาเรื่อยๆเริ่มเย็นแล้วจ้า
เล่นได้บ่โดนจ้ะพี่น้อง หนาวแล้วหิมะก็เริ่มลงมาหนัก
ก็เลยได้เวลากลับบ้าน
เดี๋ยวจะพากันเมื่อกัน
ที่จริงผู้น้อยๆน่ะก็บ่ทันอยากกลับดอกจ้าพี่น้อง
แคนใจบ๊ายบาย
แต่ว่าถ้าอยู่โดนน่ะเดี๋ยวสิบ่สำบายเนาะจ้ามันเย็นเย็นแรงลงมาเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง
หนาวแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> เดี๋ยวจังไหนพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับการติดตาม
Oh, what's that?
สวัสดีจ้า
I gotta see it.
Definitely solid. Whatever this is.
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ยังเบิ่งคลิปให้กันอยู่ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง